สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเพราะชีวิตคนเรานั้นแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียว
เราเลยต้องมาเรียนรู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตที่แสนสั้นและมีชีวิตเดียวนั้นให้มีความสุขและมีความหมายได้ยังไงครับ
และทั้งหมดนี้หาคำตอบได้ในรายการน้ำครึ่งแก้วกับดิฉันรวิฌา ทังสุบุตรค่ะ
กับผมสุรัตน์ โพธิประสาทครับ
ต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะเป็นช่วงเวลาที่ตื่นตาตื่นใจและหลายคนรอคอยมากเลยนะคะกับการที่ต้อนรับผู้นำระดับโลกค่ะอาจารย์บารักโอบามามาเยือนเมืองไทย
ครับ อืม อ๋อ หลัดๆไม่กี่วันนี้เองครับอืม
ใช่แล้วค่ะต้องขอบอกเลยนะคะว่าทำให้ริชาได้ไอดอลคนใหม่
อืม
โดยเฉพาะในช่วงของการเลือกตั้งนะคะโอ้โหดูในช่วงนั้นเนี่ยเชียร์มากเลยนะคะไอดอลของหนูเนี่ยได้เป็นสสเขตแปดรัฐอิลลินอยส์ค่ะ
ครับ อ๋อ คุณลัดดาใช่ไหม
เออ ใช่แล้วพันโทหญิงลัดดาแทมมี่ดักเวิร์ดนั่นเองนะคะซึ่งเป็นสสสายเลือดไทยหนึ่งเดียวนะคะเธอเนี่ยได้เข้าไปนั่งทำงานในรัฐสภาของสหรัฐเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยที่เป็นคนไทยมีเชื้อสายไทยนะคะ
ครับ อืม อืม อืม
และนอกจากนั้นนะคะเธอยังเป็นสาวที่ใจแกร่งแต่ว่าพิการ
อ๋อ ใช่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 
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะอาจารย์
เป็นไงครับ
ตั้งแต่ปี สี่เจ็ด แล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะที่เธอไปร่วมในสงครามรุกรานอิรัก
ครับ
กับเฮลิคอปเตอร์นะคะที่เธอเป็นผู้ช่วยนักบินค่ะรุ่น ยู เอช หกสิบ Black Hawk ปรากฏว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นนะคะถูกระเบิดยิงไปโดนตรงที่นั่งของเธอพอดี
อื ม อืม
ทำให้เธอต้องสูญเสียทั้งขาและแขนข้างขวาไปโชคดีแพทย์ต่อแขนข้างขวาทันแต่ก็ทำให้เธอต้องใช้ชีวิตบนรถเข็นจนตอนนี้เนี่ยที่บอกว่าใจแกร่งก็คือเธอเดินได้เหมือนคนปกติโดยที่ใช้ขาเทียมค่ะอาจารย์
อืม อ๋องี้ที่เราเห็นว่าที่ยังมีแขนอีกข้างนึงนี่มีการต่อ
อืม ต่อเรียบร้อยทันก็เลยมีแขนสองข้างสมบูรณ์แต่ขาเนี่ยใช้ขาเทียม
อ๋อครับผมใช่ ใช่ครับผม อ๋อครับผมอืมจริงๆแล้วเนี่ยมันก่อนหน้าที่จะมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
เธอเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับกิจการเอ่อทหารผ่านศึกนะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เคยทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่ครับกับประธานาธิบดีของสหรัฐมาก่อนด้วย
อา ค่ะ โอ้โห
นะครับต้องเรียกว่าเป็นบุคคลระดับโลกเลยครับลิชาอืม
อย่างนี้ริชาขอใช้คำนี้เลยว่าเธอเป็น role model ของหนู
เป็น role model เหรอครับอืมจริงๆแล้วอ่าอันนี้อยากจะพูดถึงประเด็นนี้นึงครับลิชาครับ
เออ ยังไงคะ
คำว่า role model เนี่ยนะฮะจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะนักถ้าเราจะพูดถึงคุณรัตดานะครับ
อืม
เพราะว่า role model เราจะได้ยินบ่อยๆใช่ไหมมีคำว่า role model นะครับจะมีคำว่าฮีโร่หรือคำว่าไอดอลบ้านเราจะใช้คำว่าไอดอลเยอะ
ค่ะ ค่ะ แล้ว มันต่างกันไงคะ
อ่า โอเคนะฮะคำว่าฮีโร่กับไอดอลโดยส่วนใหญ่จะใช้คล้ายๆกันในกรณีที่คนนั้นอาจจะเป็นคนดังนะครับเป็นคนดังคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคนที่สร้างปรากฏการณ์อะไรบางอย่างแล้วเราประทับใจแล้วเราอยากเลียนแบบชีวิตเขาหรืออยากเป็นแบบเขาแต่เราอาจจะไม่รู้จักเขาก็ได้เป็นการส่วนตัว
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ อื
อ่ารู้จักแบบไกลๆอย่างคุณรัตดากับเราสตีฟ
ม
จ็อบส์นะครับหรือว่าจะเป็นโอปราห์วินฟรีนะฮะหรือจะเป็นคุณตุ๊กกี้ก็ตามพวกนี้ถือว่าเป็นไอดอลหรือเป็นฮีโร่ได้หมดอ่า
ค่ะ อ๋อ สงสัยจะมีปัญหาที่โพรงจมูกเงี้ยเหรอคะของตุ๊กกี้
<laughs> ใช่อย่างนั้นเลยครับ
โอ้ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นนะคะ ต้องขอบอกเลยว่าถ้าฟังแบบที่อาจารย์บอลพูดเนี่ย หนูมีทั้งไอดอลแล้วก็ role model เลยสิคะอย่างนี้
ใช่ครับเพราะ role model เนี่ยต่างกัน role model จะเป็นคนที่ ทำไมฮะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเรา
อ๋อ
อ่าอย่างเช่นว่าเป็นคนรอบข้างเรารู้จักเราเป็นการส่วนตัว
ค่ะ
แล้วเราคิดว่าชีวิตของเขาเนี่ยน่าเลียนแบบอ่าแล้วก็อาจจะเคยสอนเรานะครับอาจจะเคยให้ความช่วยเหลือแล้วเราเห็นเขาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตหลายๆอย่างครับผม
เป็นคนที่ใกล้ตัวเรานั่นเอง
อืม
โอ้โห
ใช่ครับผม
ทำให้เข้าใจคำพูดทั้ง role model ฮีโร่แล้วก็ไอดอลว่าแตกต่างกันอย่างไร
ใช่และแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับลิชาครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยแขกรับเชิญเราวันนี้เขาเป็นไอดอลของหลายๆคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับวัยรุ่นเนี่ยรู้จักดีแน่นอนนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยไม่นานเพิ่งมีข่าวดีไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับแต่งงานไปอ่า
อืม ค่ะ โอ้ ยอย่างนี้เดาถูกเลยว่าต้องเป็นน้องปลื้ม VRZO แน่นอนเลยนะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคราวนี้เราจะกลับมาคุยกับน้องปลื้มอีกครั้งหนึ่ง
อ่าคราวที่แล้วพูดกันเรื่อง
นะครับ
Gen Y
ใช่ใช่ใช่คราวนี้เนี่ยนะครับไอดอลคนนี้นะครับจะมามาพูดถึง
กับน้องไป
role model ของเขา
ฮะ
อ่าใช่จะเล่าให้ฟังว่าเขามีความประทับใจอะไรใน role model คนนี้
แล้ว role model ของเขาคือใครอะคะ
อ่าอันนี้เราอุบไว้ก่อนดีกว่า
อ
เดี๋ยวเราไปเฉลยตอนืที่เราพูดคุยกับเขาในช่วงต่อไปครับ
ม เอาเป็นว่างั้นติดตามกันในช่วงเติมน้ำค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาสู่ในช่วงเติมน้ำนะครับแล้ววันนี้น้ำในแก้วของเราเนี่ยเคยมาเยี่ยมเราทีแล้วไม่ใช่ดิเราเคยไปเยี่ยมเขาต่างหากนะครับแล้ววันนี้เราก็มาเยี่ยมเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บ้านของเขานะครับคือ VRZO นะครับแล้วคนนี้จะเป็นใครเป็นไม่ได้เลยนะครับก็คือคุณปลื้มสุรบถหลีกภัยนั่นเองคุณปลื้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
คราวที่แล้วเราคุยเรื่องของอ่า Gen Y จำได้ใช่ไหมฮะ
ครับจำได้ครับ
Gen Y ในมุมมองของคุณปลื้มในฐานะที่เป็นตัวแทนของ Gen Y เราก็ได้สัมผัสกับ
ครับ
Gen Y มากมายนะครับซึ่งเชื่อว่าเป็นประโยชน์มากมายสำหรับคนที่ไม่อยู่ใน Gen Y หรือ Gen Y ด้วยกันก็ตามที่ได้ดูไปในเทปที่แล้วนะครับ
ครับผม ครับ
คราวนี้ครับผมอยากจะรู้จักตัวตนของปลื้มสุรบถหลีกภัยมากขึ้นนะครับ
อืมครับ
สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากๆคือว่าคุณปลื้มเป็นคนที่มีบุคลิกชัดเจน
ครับ
สิ่งหนึ่งที่จะพูดไปก็พูดว่าเห็นปลื้มที่บ้านเห็นปลื้มที่ทำงานเห็นปลื้มทางหน้าทีวีที่มหาลัยผมว่าถ้าพูดง่ายๆคือปลื้มคนเดียวกันหมด
ครับ จะเหมือนกันหมดใช่ครับ
เหมือนกันหมดโอเคนะครับและนี่คือประเด็นที่เราจะคุยในวันนี้ครับผม
ครับผม
รู้จักผู้ชายคนนี้เขามากขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าจะถามว่าปลื้มสุบทหลีกภัยเนี่ย เป็นใคร จะตอบว่าไงดีครับ
ง่ายๆเลยนะฮะขอตอบเลยนะครับว่า ผมเป็นคนตรง คำนี้ฟังจนเบื่อฮะผมรู้ <laughs> คำนี้ใครก็ฟังจนเบื่อผมเป็นคนตรงฉันเป็นคนตรงเราเป็นคนตรงครับทุกคนพูดกันติดปากฮะว่าเราเป็นคนตรงผมเคยคิดเล่นๆนะผมเคยคิดเล่นๆแล้วเอาไปทำจริงฮะไปถามคน
อืม
ก่อนทำ VRZO อีกครับตอนผมเรียนอยู่ครับผมไปถามคนร้อยคนฮะว่าถ้าให้พูดว่าคุณเป็นคนตรงหรือว่าคุณเป็นคนปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์
ว่า อืม
อ่าคุณอาจารย์เชื่อไหมครับว่าผมไปถามมาเนี่ย ร้อยต่อศูนย์เลยนะฮะ
อืม
บอกว่าตัวเองเป็นคนตรง จะไม่มีใครบอกตัวเองเสแสร้งหรือว่าอะไรไม่มีฮะทุกคนบอกตัวเองเป็นคนตรง
อืม อืม อืม
แต่ผมบอกว่าผมเป็นคนตรงได้เต็มปากเนี่ยเพราะผมมีเหตุผลนะ
ครับ
<coughs> ผมคิด เรื่องหนึ่งได้ครับตอนผมอยู่วัยรุ่นว่า มนุษย์เราเสแสร้งทำไม มนุษย์เราเสแสร้งด้วยเหตุผลเดียวเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
อยากให้คนอื่นชอบ
อ๋อ โอเค
อยากให้คนอื่นรักมนุษย์เราไม่มีทางเสแสร้งเพื่อให้คนอื่นเกลียดนะแต่วาจาหนึ่งมันไม่ตายครับอาจารย์คือมีคนรักย่อมมีคนเกลียดถูกต้องครับคุณเสแสร้งให้ตายไงคุณปั้นน้ำปั้นยิ้มปั้นตาปั้นยังไงก็ตามก็ยังมีคนเกลียดคุณ
มีคนเกลียดอ่า อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอลองมองย้อนกลับมาเราเป็นของเราอย่างนี้เราเป็นตัวตนของเราอย่างนี้เราเป็นของเราอย่างนี้ทำตัวอย่างเงี้ยแน่นอนครับมีคนเกลียดเราครับอาจารย์ยังไงก็ยังมีคนเกลียดเราแต่วาจาเดิมก็กลับมามีคนรักก็มีคนเกลียด
อืม อืม
เราเป็นของเราอย่างนี้ก็ยังมีคนรักแล้วก็ยังมีคนเกลียดถูกต้องฮะพอเอามาชั่งน้ำหนักกันครับอาจารย์
แล้วมีคนเกลียดอยู่ดี
การที่เราต้องเสแสร้งก็มีคนรักมีคนเกลียดการที่เราเป็นของเราอย่างเงี้ยก็ยังมีคนรักมีคนเกลียด
ครับ ครับ
มันเหนื่อยกว่ากันเยอะฮะจากการที่เราต้องไปปั้นเป็นคนอื่นเหมือนเราต้องเป็นดาราฮอลลีวูดไป
อืม
inner เป็นคนอื่นอยู่ตลอดเนี่ย
อืม
ผมมองว่ามันเหนื่อย
อืม
พอเอามาชั่งน้ำหนักกันไม่มีเหตุผลไหนที่ต้องเสแสร้งเลยผมยึดถือหลักนี้มาตลอดผมก็เลยวางวางตัวและทำตัวเป็นตัวของผมเองมาตลอด
อืม สิ่งที่ปลื้มพูดเนี่ยน่าสนใจมาก
ครับ
นะครับ เด็กสมัยยุคสมัยที่ต่างกันอย่างครับที่เราพูด Gen Y Gen X ใช่ไหมครับ
ครับ
ยุคสมัยที่ต่างกันเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ สมัยผมเป็นเด็กนะครับ โดยส่วนใหญ่
ครับ
ซึ่งมาจากความหวังดีทั้งสิ้นของพ่อแม่ คืออะไรฮะ พ่อแม่หวังดีกับลูก อยากให้ลูกได้ดี มีความมั่นคงในชีวิต วิธีการพ่อแม่คืออะไรฮะ
ครับ
ก็เลยบอกลูกไปเป็นหมอ เป็นวิศวะอ่า
อ่าครับครับ
ไปเป็นเภสัช
ครับ
อะไรก็ว่าไป
ครับผม
ตามวิธีคิดของพ่อแม่ที่คิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อาจจะไม่อยากให้ลูกลำบากเหมือนตัวเอง
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
มันก็ทำให้คนไม่ได้อยู่ในวิถีหรือในสิ่งที่ควรจะเป็น
ครับ
พอยุคสมัยนี้ปุ๊บ พ่อแม่เลยเอาใหม่ละ ให้เด็กเป็นตัวของตัวเองซะ ให้ลูกเลือกเองมากขึ้น แต่อาจจะไม่ได้เลี้ยงเขาแบบนี้ตั้งแต่แรก แปลว่าอะไร เกิดขึ้นกลายเป็นว่าเด็กตามเพื่อนแทน เพราะมองเข้าไปสแกนเข้าไปในหาตัวเองไม่เจอ
อืม
งั้นแสดงว่ามันก็จะมีบางคนที่รู้ตัวเองอย่างที่คุณปลื้มรู้ กับบางคนที่เขาหาตัวเขาเองไม่เจอ อย่างเงี้ยจะช่วยยังไงให้คนเขามีความรู้สึกเขารู้จักตัวเองเขามากขึ้น
ออกไปข้างนอกฮะ
ครับ
เปิดตาเปิดใจให้มากๆผมเป็นคนหนึ่งที่จะไม่อุดอู้
อืม
อยู่กับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งคลุกอยู่มันกับมันนะคือคิดว่าชีวิตนี้ไอ้นี่เกิดมาเพื่อฉันแล้วยังไม่ใช่
อืม
คุณต้องออกไปเยอะๆครับผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่คิดอยู่ตลอดเลยว่าถ้าบนโลกเรามีอะไรสักล้านอย่างนะครับผมจับแค่แสนอย่างก่อนตายเนี่ยถือว่าคุ้มแล้ว คือออกไปทำออกไปจับออกไปดูให้มันมากที่สุดนะ
อืม
จะมีผู้ใหญ่บางท่านสอนนะว่าอย่าเป็นเหมือนเป็ด
อืม
คือบินก็บินได้ไม่เหมือนนก ว่ายน้ำก็ว่ายได้ไม่เก่งเหมือนปลาผมคนหนึ่งฮะที่ผมชอบเป็ด
อืม
ถึงมันจะไม่เก่งสักอย่างหนึ่งแต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีความสามารถที่หลากหลาย
ครับ
และอย่างน้อยมันก็ยังออกไปทำสิ่งต่างๆมันไม่ใช่แค่ว่ายอย่างเดียวหรือบินอย่างเดียวมันวิ่งก็ได้มันโดดก็ได้มันมันว่ายน้ำก็ได้มันทำอะไรก็ได้ผมมองว่าพรสวรรค์และสิ่งที่ใช่มันเหมือนกล่องของขวัญนะ
อืม อืม ครับ
คุณต้องเปิดไปเรื่อยๆ
โอเค
อย่าหยุดเปิดนะอย่าคิดว่าเปิดมาจนเจอกล่องนี้แล้วก็มันดีที่สุดแล้วฉันชอบจังเลยของในกล่องนี้ยังฮะคุณยังจะมีโอกาสได้เจอกับสิ่งอะไรมากมายอีก
อืม ครับ
ต่อเท่าไหร่ก็ไม่รู้ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเปิดไปถึงจุดหนึ่งคุณเหนื่อยแล้วคุณพอแล้วถึงช่วงวัยหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ อืม
คุณค่อยกลับมาดูของขวัญที่คุณเคยเปิดไว้ทั้งหมดฮะว่าชิ้นไหนที่เหมาะสมกับตัวคุณ
เราค่อยเลือกตอนนั้น
ถูกต้องครับ
โอเคตอนนี้ปลื้มเจอยังครับ
ผมอะครับเจอหลายกล่องเลยครับ
<laughs> แล้วเจอกล่องที่ชอบที่สุดแล้วใช่หรือยัง
เจอเยอะ เจอเยอะมากเลย ของผมมันมีหลายกล่องจริงๆ
อืมอืม
ผมมองว่าผมไม่เหมือนที่ผมบอกผมไม่มีอะไรที่ที่สุด
อืม
เพราะผมมองว่าทุกๆอย่างมันมีทั้งดีและเสีย
โอเค
ทุกๆอย่างมันมีเหตุผลที่เราต้องไปอยู่ตรงนั้นและชอบมัน
อืม
เหมือนกับถามว่าผมชอบ VRZO ไหมผมชอบมากอะมันเป็นแบรนด์ที่ผมสร้างมาแล้วมันเป็นไกด์ให้กับวัยรุ่นและผมได้ทำงานกับเพื่อนๆ
ใช่
ถามว่าผมชอบการเมืองไหมผมก็ชอบการเมืองนะเพราะฉะนั้นมันเอามารวมกันไม่ได้
อืม อืม
ต้องดูกาลเทศะและเรื่องราวผมเลยมองว่าสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังหา
อืม หาตัวเอง
หาตัวเองเนี่ยต้องออกเยอะจริงๆนะต้องพยายามต้องกระเสือกกระสนที่จะออกไปเจอสิ่งต่างๆ
อืม ไปสัมผัสกับเรื่องอะไรต่างๆแตกต่างที่แตกต่าง
ถูกต้องครับผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นโรคจิตเรื่องการออกไปข้างนอกมากนะ
อืมอืม
คือไม่ได้ออกไปเที่ยวนะฮะแต่ออกไปเจอตอนผมไปเรียนอยู่เชียงใหม่ครับอาจารย์ผมเคยไปเรียนอยู่เชียงใหม่ตอนช่วงม.ปลาย
อ่า โอเค
ผม ไม่ได้เรียน
อ๋อมีช่วงหนึ่งไม่อยู่กรุงเทพ
ครับผมคือตอนอยู่ม.ต้นเนี่ยผมอยู่สาธิตปทุมวัน
อ๋อ ครับผม
ผมอยู่เป็นโรงเรียนที่อยู่ใจกลางสยาม
อ
ผืมมีแน่นอนฮะโดดปีนโรงเรียนรั้วออกมาเดินเล่นสยามมันเล่นเกมสยามเงี้ยพอไปเชียงใหม่ครับผมไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะครับผมอยู่ชนบท
ม ครับ
ผมอยู่ชนบทเลยครับอาจารย์อยู่ชนบทแบบว่ามองซ้ายเจอควายมองมองขวาเจอนาครับ แล้วผมจากกลางสยามฮะต้องไปอยู่อย่างนั้นฮะแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกเฟลหรือว่ากลัวอะไรครับ
โอเค ครับ
มันคือสิ่งใหม่ๆผมไปอยู่บ้านเพื่อนผมไปนอนบ้านเพื่อนเลยผมไปดูว่า
อืมอืม
คนที่เป็นลูกชาวนาหรือเป็นลูกชาวสวนเขาอยู่กันยังไงผมก็ไปขอนอนกับเขาไปอยู่กับเขาไปอะไรเนี่ยมันคือสิ่งใหม่ๆที่ทำให้เราเจอสุดท้ายผมได้อะไรกลับมาผมเรียนรู้วิธีการเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ผมเรียนรู้วิธีการเก็บเกี่ยว
ครับ อืม อืมอืม
เนี่ยมันคือสิ่งที่เราได้ แล้วก็ไอ้สิ่งพวกนี้มันอาจจะต่อยอดไปอะไรอีกก็ได้ อนาคตผมอาจจะเป็นเจ้าของฟาร์มที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียก็ได้ ใครจะไปรู้เริ่มจากเล็กๆอย่าครับ
มันเป็นการเก็บข้อมูลของเรานะ
อย่าเริ่มจากใหญ่ฮะ
อืม อืม
ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากใหญ่ บางคนนี้แบบว่า ฉันอยากเป็นนักแข่งเจ็ตสกี
อ่า
ฉันต้องมีเจ็ตสกีไปเกาะขาไปแง่งแล้วแบบต้องพ่อจ๋าแม่จ๋าซื้อเจ็ตสกีให้หน่อย กินนมวัวไม่จำเป็นต้องซื้อแม่วัวฮะ
อืม
กินนมวัวซื้อนมมันได้
ครับ
ยังไม่จำเป็นต้องซื้อแม่วัว ถ้าคุณคิดจะซื้อแม่วัว
อืม
คุณต้องมั่นใจก่อนว่า คุณพร้อมที่จะเป็นเจ้าของแม่วัวเพื่อทำการผลิตนมวัว
อืม อืมอืมอืม
อย่าทำการใหญ่ฮะเริ่มจากเล็กๆ
อืม อืม
ผมมองว่าเริ่มจากอะไรเล็กๆฮะเราค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆ แต่ทุกอย่างนี้มันต้องเป็นตัวของตัวเองครับอาจารย์
ของตัวเรา เอาตัวเราออกมา
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ผมจะเห็นเด็กบางคนที่แบบว่า มีคนนู้นเป็นไอดอลมีคนนี้เป็นไอดอลเป็นไอดอลได้ฮะแต่ไม่ได้แปลว่าคุณต้องไปอยู่ใต้ปีกเขาตลอด
อืม
ถ้าคุณเดินตามใครคนใดคนหนึ่ง เอาทุกอย่างให้เหมือนเป๊ะเนี่ย คุณจะเป็นนกตัวเล็กที่บินอยู่ใต้ปีกนกตัวหนึ่งตลอด
อืมอืม
และนกตัวนั้นถ้าเขาไม่บินคุณก็ไม่มีอะไรเลย
อืม
ถ้าอธิบายอีกอย่างหนึ่งนะฮะ คือการเดินตามรอยเท้าคน
อืม
ไม่มีวันที่การเดินตามจะเดินเหยียบได้เป๊ะและเดินได้ดีเหมือนกับคนที่เดินนำคนนำเขาเดินมาด้วยจิตวิญญาณของเขาเขาเดินมาด้วยความคิดสร้างสรรค์เขาเดินมาด้วยแนวทางที่มั่นคง
เหมือนที่คน อ๋อ โอเค
ไม่ใช่เดินที่แบบว่าต้องไปเล็ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาป้าบถึงจะเดินสักอัน
อ๋อตรงเป๊ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ผมมองว่าคุณค่ากับความหมายมันต่างกันมาก
ในวัยเด็กนี่ใครเป็น อาจจะไม่ใช่วัยเด็กเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยใครเป็น role model ของคุณปลื้ม
คุณพ่อแน่นอน
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วชัดเจน
ครับคุณพ่อแน่นอน
แต่พอเราดูแบบนี้เนี่ย
ครับ
คุณชวนนายกชวนวรพูดถึงนะฮะ บุคลิกของท่าน ชวนหลีกภัยสุรบถหลีกภัย
ครับ
สองคนนี้ถ้าจะมองโดยผิวเผิน ไม่มีความเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนหรอกครับ
อืม
มันเหมือนที่ผมบอกครับว่า เราจดจำคนคนหนึ่งนะครับ จดจำเขาเป็นไอดอลจดจำเขาเป็นอะไร เราไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาฮะ คุณลูกไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณพ่อ คุณพ่อไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณปู่ ไม่จำเป็นฮะไม่มีความหมายฮะเราจำสิ่งดีๆของไอดอลของเรา ของ role model ของเราจำสิ่งนั้นมาฮะแล้วนำมาประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะสมกับชีวิตตัวเอง ให้มันเป็นคุณประโยชน์สูงสุดแก่ชีวิตตัวเอง
อ๋อ
มนุษย์เราเกิดมาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง ให้ตัวเองมีความสุข เพราะฉะนั้นจำแต่สิ่งดีๆมา และปรับปรุงให้มันเหมาะกับตัวเรา
สิ่งดีอะไรที่เห็นจากคุณพ่อแล้วคุณปลื้มปรับเอามาใช้กับตัวเองมากที่สุด
เหตุผลและความจริง
โอเค
มีคนถามผมเยอะนะครับว่า ทำยังไงถึงจะพูดได้ดี
อ่า
คือจะมีน้องๆเขามองว่าผม
พูดเก่งอ่า
แบบว่าเออผมพูดไปได้เรื่อยๆผมก็พูดไปอย่างเงี้ย
อ่าครับ
หรือว่าแบบว่าทำยังไงถึงจะใช้ชีวิตในรูปแบบที่มันประสบความสำเร็จได้
ครับ
ความจริงฮะ คุณพ่อผมสอนว่าถ้าเราพูดแต่ความจริงนะครับอาจารย์เราจะพูดร้อยครั้งและเหมือนกันร้อยครั้ง
อืม อืม
ถ้าเราไม่เสแสร้งถ้าเราไม่โกหกถ้าเราไม่คิดปั้นเรื่องปั้นน้ำ เราจะไม่ต้องมาภาวะพะวงครับแบบว่าเอ้ยจะพูดเรื่องอะไรดีวะเฮ้ยจะโกหกเรื่องอะไรดีวะเฮ้ยจะตอแหลเรื่องอะไรดีวะคือเราไม่จำเป็นต้องไปคิดถึงจุดนั้นนะครับเพราะเราพูดแต่ความจริง
อืม โอเค
พอเราพูดแต่ความจริงเราจะพูดได้แบบไม่ตะกุกตะกัก
โอเค
เราจะพูดได้เรื่อยๆเหมือนกับชีวิตเราอะแค่เรายืนอยู่บนหลักเหตุผลและความจริงเราก็สามารถเดินได้อย่างมั่นใจโดยไม่ตะกุกตะกัก
โอเค โอเค
ครับ
หลายๆคนที่เขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ยังต้องบอกว่าสังคมไทยกับสังคมฝรั่งไม่เหมือนกันถูกไหมครับตะวันตกเนี่ยเขาเน้นความเป็นตัวของตัวเองเยอะ
ครับ ครับ
ถูกไหมครับ ตะวันออกเนี่ย ชีวิตเราจะขึ้นอยู่กับคนอื่นเยอะ เพราะอะไรอย่างเช่นยกตัวอย่างเราอยู่ในครอบครัวใหญ่มีปู่ย่าตายายอยู่ใช่ไหมอากงอาม่าอาอี้อะไรอยู่เต็มไปหมด
ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ
เวลาคนคนหนึงจะคิดอยากจะทำอะไรเนี่ยภาพอากงจะมาภาพอาอีจะมาภาพคนข้างบ้านจะมาว่าเขาจะคิดถึงยังไง จะคิดอย่างไรนั่นแสดงว่าเรามีคนอื่นอยู่เต็มไปหมดในชีวิตของเรา มันทำให้เขาเลยกลับไปหาความเป็นตัวเองยากคุณปลื้มมองเรื่องแบบนี้ยังไง
มันก็เหมือนกับผมอะครับ
อืม
เหมือนกับผมถามผมว่า นักการเมืองล่ะเพราะว่าผมเป็นลูกนักการเมืองเหมือนอย่างแค่เป็นลูกนักฟุตบอลก็ต้องคิดว่าไอ้นี่ต้องเตะบอลเก่งแค่เป็นลูกคุณหมอก็ต้องคิดว่าไอ้เจ้านี่ต้องได้ไป
อืม
เป็นผู้ช่วยหมอไปเป็นพยาบาลไปเป็นอะไรก็ตามแต่ ผมมองว่าความคิดอย่างนี้มันเป็นความคิดที่เชื่อ
อืม
เป็นความคิด บรรทัดฐาน
อืม
บรรทัดฐานของคนบางกลุ่ม
อืม
ที่ตั้งบรรทัดฐานในจุดนี้เอาไว้
โอเค
ผมมองว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวเราชีวิตเราชีวิตของเราตัวของเรา เราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้ให้คุ้มมันต้องเป็นในรูปแบบของตัวเองครับมันต้องเป็นในในรูปแบบของตัวเองถ้าคุณเกิดมาแล้วคุณก็ไม่ได้ใช้ชีวิตในรูปแบบตัวเองเนี่ยผมมองว่า
อ่าใช้ชีวิตได้คุ้ม อืม
น่าเสียใจ
อืม
แต่ว่า แต่จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปเสียใจแบบว่าเสียใจเหลือเกินที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่บังคับให้เราเรียนเรื่องนี้
ครับ
ฉันอยากจะทำอีกอย่างแต่ทำไมฉันถึงต้องมาเรียนอันนี้ว่า <laughs> คือแบบรู้สึกเสียใจ
ครับ
มนุษย์เรานะฮะมนุษย์เราอยู่ได้ด้วยฝันนะ
อืม
อาจารย์นะมนุษย์เราไม่มีฝันนะฮะมนุษย์เราจะเป็นแค่ก้อนเนื้อที่
โอเค
ที่ไม่มีอะไรเลยมนุษย์เราพร้อมที่จะ หลับตาลงแล้วตื่นมาอีกวันเนี่ยเพราะฝันนะ ฝันว่าอีกวันหนึ่งมันจะมีอะไรดีๆคนที่อกหักมาก็ฝันว่าพรุ่งนี้จะเจอคนรักใหม่คนที่เพิ่งล้มละลายมาก็ฝันมาว่าพรุ่งนี้จะถูกหวยหรือว่าทำมันมีเรื่องดีๆเข้ามาทุกคนอยู่ได้ด้วยฝันฮะเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกว่าขอแค่เราตามฝันของเราฮะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้
ครับผม วันนี้เป็นสิ่งที่เราได้เห็นตัวตนเขาอย่างชัดเจนนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณปลื้มพูดในวันนี้นะฮะชัดเจนมากว่าหนึ่งเราต้องรู้จักตัวเอง เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทดลองอะไรใหม่ๆหลายๆอย่าง จนในที่สุดเราหาตัวเองเจอ สำคัญที่สุดคือเรื่องความกล้าที่ที่จะเลือกที่จะเดินชีวิตหรือนำชีวิตด้วยตัวเองที่เขาบอกว่าใช้ชีวิตต้องใช้ให้คุ้ม
ถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันปุ๊บเนี่ยต้องมีฝันต้องมีเป้าหมาย วันนี้เรารู้อยู่ตรงไหนเราเป็นใครขณะเดียวกันเราก็ต้องรู้ว่าเราจะไปไหนต่อ และตรงนั้นแหละครับเป็นสิ่งที่จะนำพาเราให้สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและมีความหมายบ้าง แล้วผมเชื่อว่าคุณปลื้มคงเชื่อเหมือนกับที่รายการเราเชื่อว่าชีวิตเรามันสั้น แล้วมันมีแค่ชีวิตเดียว
ถูกต้องครับ
และแน่นอนคือก็ต้องใช้ให้คุ้ม
ต้องกล้าครับ
ต้องกล้า
ถ้าเราไม่กล้าไม่มีอะไรเลยครับ
ใช่ครับ
ผมมองว่าความกล้านี่แหละคือต้นคือต้นกำเนิดของทุกอย่าง
ครับ แล้ววันนี้ถ้าเรายังไม่อยู่ในจุดนั้นนะครับ ทุกอย่างไม่มีอะไรสายเกินไปครับนะครับ เราสามารถเริ่มต้นวันนี้ได้กับเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนะครับ เราดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและมีความหมาย แล้วก็ดำเนินชีวิตให้คุณค่าอย่างที่รู้ว่าเราเป็นใครกล้าที่จะเป็นตัวเองนะฮะไม่ได้กล้าจะเป็นคนอื่นนะกล้าที่จะเป็นตัวเอง และกล้าที่จะฝัน กล้าที่จะตั้งเป้าหมายในชีวิตเพื่อเราจะเดินข้างหน้าต่อไปอย่าง มีความสุขนั่นเองนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณหนุ่มคนนี้มากๆเลยนะครับ คุยกับเขาทีใดครั้งใดเนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเราสัมผัสถึงความเป็นตัวตน แล้วก็ความมุ่งมั่นปรารถนาในชีวิตของเขานะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณปลื้มมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สาม กับรายการน้ำครึ่งแก้วนะคะ แล้วก็เฉลยออกมาเลยว่า role model ของน้องปลื้มก็คือคุณพ่อนั่นเองนะคะ อดีตท่านนายก
ใช่ครับผม
โอ้โห
ดูเหมือนว่าสองท่านนี้เนี่ยถ้าดูจากภายนอกดูเหมือนไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
นะครับท่านหนึ่งดูบุคลิกเป็นคนสุขุมรอบคอบนะครับ
อืม
แล้วก็ทำอะไรอยู่ในกรอบในกฎระเบียบ
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่คุณลูกเนี่ยเป็นคนที่ดูเหมือนเป็นคนที่คิดนอกกรอบใช่ไหมครับกล้าแสดงออกชีวิตมีสีสันอ่าใช่ไหมฮะแต่ว่าดูเหมือนว่าแก่นตรงกลางเนี่ยคล้ายๆกันจากที่เราดูมาเมื่อสักครู่นี้โอเค
กล้าแสดงออก VRZO อืม อืม
นะ
แหมดูน้องปลื้มแบบนี้แล้วทำให้นึกถึงวันที่ใกล้เข้ามาแล้วก็คือวันพ่อค่ะอาจารย์
อ่าใช่
อืม
แล้วลิชาเป็นไงครับคุณพ่อเนี่ยเป็น role model อะไรให้กับเราบ้างด้านไหนบ้าง
โหถ้าอาจารย์พูดถึงคุณพ่อคือจริงๆเป็น
อืม
role model หลายด้านมากเลยนะคะ แต่ที่เห็นชัดๆเลยก็คือท่านเป็นเหมือนแสงสว่างนำทางเป็นเหมือนเทียนหรือไฟฉายที่เวลาเรารู้สึกว่า
อืม อืม
ข้างหน้ามันมืดแล้วอะถ้าเกิดว่าจุดไฟหรือว่าคุยกับคุณพ่อแล้วจะทำให้เราสามารถเดินก้าวต่อไปได้
อืม
แต่ว่าพูดถึงคุณพ่อแบบนี้เรายังรู้สึกเลยว่าใกล้วันพ่อแล้วยังตอบแทนบุญคุณคุณพ่อคุณแม่ยังไม่เพียงพอเลยค่ะอาจารย์
โอ้นะ
อืม
นะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ในสังคมเราเนี่ยถ้าทำเนี่ยได้เปรียบคนอื่นนะครับ
ค่ะ อืม
มันมีงานวิจัยของนักจิตวิทยานะครับอยู่ในสายที่เขาเรียกว่าเป็นสายจิตวิทยาเชิงบวกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเอ่อ
ค่ะ
แนวทางที่รายการเรานำเสนอมาโดยตลอดนั่นเองนะครับ ซึ่งเขามีการวิจัยและค้นพบว่าคนที่ ซาบซึ้งนะครับหรือว่าตอบแทนคนที่ทำสิ่งดีๆรอบตัวเราที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะครับแล้วเราตอบแทนเขานะครับคิดถึงสิ่งดีๆบุญคุณต่างๆที่เขาทำต่อเราเนี่ยคนพวกนี้เนี่ยมีความสุขอย่างยั่งยืนมากกว่า
โอ้โฮ อย่างงั้นเลยเหรอคะ
อืม ใช่ครับผม
อืม
วิธีการเขาทำอย่างนี้ครับวิชา
ค่ะ
เขามีคนสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับในการวิจัยของเขาเนี่ยเขาให้เขียนไดอารี่ทุกคืนก่อนนอนให้จดบันทึกว่าวันนี้มีใครทำอะไรดีๆกับเราบ้าง โอเคไหมครับอ่าพูดไงวันนับทุกวันเลยว่าวันนี้มีคนนั้นคนนี้ทำดีกับเรา
อ๋อค่ะ เออ
ซึ่งนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งไม่ต้องทำ
ค่ะ
นะครับเวลาผ่านไปนานๆเลยนะครับแล้วเขาก็มาดูทีหนึ่งพบว่าคนสองกลุ่มในกลุ่มแรกที่ทำที่จดไดอารี่เนี่ยนะครับกลายเป็นว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยรู้สึกว่ามีความพึงพอใจในชีวิตสูงกว่า
อื
นะครับมีทัศนคติเชิงบวกในในเรื่องของอนาคตมากกว่า
ม ค่ะ
และที่สำคัญคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเขายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างมากกว่าและแค่นั้นยังไม่พอครับลิชา
ค่ะ
อีกงานวิจัยหนึ่งของคอนเนติคัตนะครับเขามองว่าคนกลุ่มนี้นะครับที่ทำอะไรตอบแทนสิ่งดีกับคนรอบข้างเนี่ยนะครับ กับมีอัตราเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจต่ำกว่าด้วย
ต่ำกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง
ใช่กับอีกกลุ่มหนึ่งอ่านะฮะ
โอ้โฮ ไม่น่าเชื่อ อันนี้รวมถึงการสำนึกถึงพระคุณคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าการสำนึกถึงพระคุณของ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับในสังคมไทยเนี่ยถือว่าเป็นคุณค่าสำคัญทางสังคมถูกไหมครับแล้วก็สิ่งที่เราทำให้กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นประโยชน์แก่ท่านอย่างเดียวจากงานวิจัยเราจะเห็นเลยว่าการทำความดีหรือสำนึกในบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมัน สร้างความสุขให้เราอย่างยั่งยืนด้วยซ้ำไป
อืม
อยากฝากเรื่องหนึ่งไว้ตอนท้ายนี้นะครับลิชาครับ
ค่ะ
ก็คือว่าในยุคสมัยสงครามสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นสร้างทางรถไฟจากประเทศไทยไปประเทศพม่านะครับนะครับจำได้ไหมสะพานอะไรตอนนั้น
แม่น้ำแคว ข้ามแม่น้ำแควใช่ไหมคะ?
อ่า ใช่ที่กาญจนบุรีถูกไหมครับ
อา
ซึ่งในระหว่างการสร้างนั่นเองเนี่ยนะครับมีนายแพทย์ซึ่งเป็นทหารนะครับของออสเตรเลียเป็นเชลยอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกันและนายแพทย์คนนี้ที่ชื่อว่าเควินเฟแกนเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้ถูกมาเป็นถูกมอบหมายให้เป็นหมอรักษาผู้ป่วยเพราะในวันนั้นทุกวันมีคนป่วยเป็นร้อยๆคนนะครับโรคภัยไข้เจ็บเพราะมีคนตายมากมายมหาศาลในระหว่างการสร้างที่เป็นเชลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่คุณหมอได้เห็นและสังเกตก็คือว่าในระหว่างที่รักษาคนเหล่านี้เพราะว่าวันๆมีคนตายเป็นร้อยๆทุกวันนะครับคุณหมอได้ยินเรื่องคล้ายๆกันอย่างนี้ครับสำหรับคนที่กำลังใกล้จะตาย
อืม ยังไงคะ?
ซ้ำๆกัน คุณหมอบอกว่าคนเหล่านี้ต่างพูดถึงคนที่รักเขาและคนที่เขารักและรู้สึกเสียดายว่าตัวเองไม่ได้ทำดีให้กับคนเหล่านี้อย่างเพียงพอนี่คือสิ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกัน
อืม โอ้โฮ
ถูกไหมครับ
ซาบซึ้งมาก
เพราะวันนี้เนี่ยเรายังมีเวลาอยู่ถูกไหมฮะเราอย่าปล่อยให้เวลานั้นสายเกินไปหรือว่าเวลาที่เราทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้เราทำซะวันนี้ซะดีกว่า
ๆค่ะ เหมือน เหมือนกับที่เขาบอกว่าให้ใช้ชีวิตวันนี้เหมือนกับเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมคะ?
นะ ใช่ครับผม
อื้อฮือ
อื
คุณผู้ชมคะและต้องบอกเลยนะคะว่าคำพูดดีๆแบบนี้นะคะรวมถึงแง่คิดดีๆทางด้าน positive thinking นะคะในความคิดบวกๆนะคะสามารถไปอ่านได้นะคะในเว็บไซต์ของเรานะคะ Facebook น้ำครึ่งแก้วนะคะและแน่นอนว่าเราจะมีกิจกรรมร่วมกันกับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะเข้าไปถามคำถามกับพวกเราได้นะคะว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรอยากจะให้อาจารย์บอลตอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาเชิงบวกที่ทำให้ชีวิตของเราที่มีชีวิตเดียวนั้นใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นและมีความสุขมากขึ้นนะคะวันนี้นะคะต้องขอบคุณจริงๆนะคะหลายๆอย่างเพราะอาจารย์บอกว่าให้ขอบคุณ
ครับ ครับ
รู้สึกว่าพอขอบคุณแล้วมันเหมือนมันมีความสุขมันอิ่มเอมมากขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามรายการน้ำครึ่งแก้วทุกวันอาทิตย์เวลา
เรามีความสุขมากขึ้นใช่ใช่ใช่
สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะมาร่วมกันมีชีวิตที่มีความสุขและมีความหมายมากขึ้นแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณด้วยนะคะเสื้อผ้าสวยๆของพิธีกรนะคะจาก Adolfo Dominguez นะคะและก็กลับมาติดตามแบบนี้ได้ใหม่วันนี้อาจารย์บอลและริชาลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ